อันนี้เดินมา โอ้โหตอนนี้พี่ลิเดินไต่ขอนไม้
สะพานอยู่ตรงนั้นน่ะ
ตายลง
ลินตอนนี้เรามาดูอะไรเนี่ย มีอะไรคะ โอ้ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีแวะถั่วะ อันนี้เป็นจุดพักรถนะฮะ ซึ่งอยู่หน้าบ้านเราเราก็เพิ่งเคยเข้ามา มีร้านกาแฟมีจุดให้นั่งถ่ายรูปกัน ไหนนู่นไงมีรถไฟด้วย แวะถั่วคาเฟ่ นี่ไงมาขึ้นรถไฟนะ ด้านในก็มีร้านกาแฟนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นร้านอาหาร ร้านน่ารักมากครับ ครับนี่ก็เป็นร้านกาแฟแวะถั่วนะฮะแวะถั่วอยู่ริมถนนมิตรภาพครับ ขาเข้าเมืองโคราชนะฮะ ซึ่งอยู่หน้าบ้านเรานี่เองเราก็ไม่คิดว่าโอ้ด้านในจะใหญ่ขนาดนี้ เหมาะสำหรับคนที่ถ่ายรูปเช็คอินนะฮะไม้นี่กาแฟครับกาแฟถือว่ารสชาติดี แพ็กเกจก็ ดูดีครับแก้ว ก็เหมือนแก้ว ร้านกาแฟทั่วไปแต่ว่า ความพิเศษก็คือ ที่หิ้วฮะจะทำด้วย ตอกเขาเรียกว่าตอกไม้ไผ่ แล้วก็มีจุดถ่ายรูป เช็คอินสำหรับสาวๆฮะ มุมถ่ายรูปเยอะมากครับ แล้วยังมีที่ ให้อาหารแกะ อาหารหมูครับ นี่ครับแล้วยังมีที่ให้อาหารปลาฮะ อีกฝั่งนึงก็เป็นร้านอาหารนะฮะร้านอาหารก็เป็นพวกอาหาร พื้นถิ่นของโคราชนะส้มตำผัดหมี่โคราช จริงๆร้านนี้เราวิ่งผ่านประจำนะอยู่หน้าบ้านแต่ว่าเราเพิ่งเคยแวะเข้ามา นี่ครับเด็กๆเด็กๆเด็กๆเพลิดเพลินครับให้อาหารปลา มิลิน เห็นปลาไหม
ให้สามมาจับ
อ้าว
อยากทำไว้ที่บ้านนะ เนาะ
นี่ก็เป็นที่นั่ง ริมน้ำนะฮะสำหรับทานกาแฟทานอาหารครับ เป็นสวนป่าร่มรื่นนะครับ <laughs> เป็นไรมิลิน
ดูปากเดิน นั่งไม่ได้เดี๋ยวตก ไม่แหละบอกว่ามันจะตก
ตอนนี้เดินมา โอ้ตอนนี้พี่ลิเดินไต่ขอนไม้
สะพานอยู่ตรงนั้นน่ะ ตายลง